งานพันมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ห้าแรงนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ สามสิบเอ็ดรอบนะครับ ตัวนี้ผมจะพันแบบบนไม่ตัดต่อเลยนะครับ มอเตอร์ห้าแรงนะครับ สามเฟสนะครับ พันเบอร์ยี่สิบเอ็ดสองเส้น สามสิบ เอ็ดรอบนะครับ ลงหนึ่งแปด หนึ่งแปด หนึ่งสิบนะครับ เสร็จแล้วก็ลงหนึ่งแปดนะครับ สองคอยหนึ่งคอยนะครับ จะพอดีนะครับผม ไม่หลวมไม่แน่นนะครับ พอดีเลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราต้องไปซอย ซอยเมล่ายัดข้างบนนะครับ ซอยเมล่า อันนี้นะครับ ไม่ได้ตัดไว้นะครับผม ไม่ต้องไปตัด เมล่ามาใส่ข้างบนนะครับ จะพอดีเลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะลงให้ดูคอยหนึ่งก่อนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ นับไปแปดนะครับ นับไปแปดร่องแล้วก็ลงนะครับผม เว้นไว้หกนะครับ เว้นไว้หกร่องตรงกลางนะครับ นับไปแปดร่องนะครับ จะลงบนแบบสามชั้นไม่ตัดต่อนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาต่อนะครับ เราก็จะออกมาต้น นะครับ ต้นสามเส้นปลายสามเส้นนะครับ ทำงานไปแล้วก็ ทำคลิปไปด้วยนะครับ ถ่ายคลิปไปด้วย แล้วก็ ไปลงนะครับ แค่นี้นะครับผมก็จะได้มาหนึ่งคอยนะครับผม เอาทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ที่ทำคลิปนะครับ ก็ทำงานไปด้วยลงคลิปไปด้วยก็สู้ๆครับทุกคน สู้เอานะครับ